กราบสบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้เนาะเฮาก็มานอนอยู่ที่บ้านแพงเนาะ
มืดเนาะ ต้องมาฝั่งนี้ มองไม่เห็นอุ้ยสวยมาก แม่เสียเงินแปดพันรับงานแม่ก็ได้
บอกเลยเลยว่าเมื่อคืนนี้ลินดาก็นอนแท้นอนว่าหากันลุกได้นะทุกคน
เพื่อโลกแล้วขับรถมาเองเลย
อ่านอนแบบบุฟเฟ่ต์เลย
ของหนูแค่หมื่นสองหมื่นไม่เยอะหรอก
มาเฮาอัน มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยัง
เออต้องแค่หมื่นสองหมื่นให้ไกลขนาดไหน
นี่ สบายด
ไงครับ สบายดี สีบายดีกล้องชนกล้องอี้กแล้วนะกล้องชนกล้องอีกแล้วหนึ่ง
โอ ย เออนี่ตอนนี้ท้าไผ่
กำลังเตรียมตัวคำลาจะไปอาบน้ำ
หาใช้คนผู้เดียว
อืมนี่ทุกคนเมื่อคืนเขาก็พากันนอน
แล้วคือเจ้า เอาอาบน้ำหรือวันนี้ฮะ
ยังเดี๋ยวไป
ฮะจะไปอาบอยู่ใส่
อาบอยู่บ้านคุณย่า
ฮัลโหลเอาของขึ้นรถ
อาบอย่างเมื่อคืนนี้พากันตาจนเอามืนบกขึ้นละ
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
เดินทางแบบว่าอู้หูไปยังว่าเออ
ก็พากันนอนนี่ทุกคนเพิ่ง
นอนประมาณตีสองตีสาม
ตีสี่
ตีสี่เอาซัดเอ็นยังก่อน
เอากระลมกันน้อยหนึ่ง นี่ อันนี้ก็เครื่องเฮานะทุกคน
บรรยากาศ
ทางเครื่องของฝากนี่ทุกคน
เขาเรียกว่า
มื้อนี้ก็จะมีเอื้อยปลาบู นี่เจ้าปลาบูสาวลาว มีไอ้สายฝน ทางประเสริฐจะอาบน้ำถูกแคลยูตีเนี่ย เออ
อันนั้นแหละ
รับแล้วค่ะ
อันนี้คือบิ๊กซีนะทุกคนเบื้องหลังอ้าก็ฮู้อยู่ดอกว่าเสื้อใหม่
อันนี้ของฝากจากเซโน
เสื้อใหม่ เสื้อใหม่แล้วก็เสื้อแพง
ขนมเขาเกียบเนาะไม่ปะ
เนาะ
ไอ้
ของฝากจากเซโนขนมเขา
บอ
ครับ
เกียบ
เสื้ออะไรเขาสิบูว่าคนเสื้อใหม่
ฝาก
คนมีเงิน
โอ้โห
ตัวละสองร้อยบาทจ้ะ
ตื่นมา
สองร้อยบ้านมึงเหรอมึงดู
โอ้ยเบิ่งดู
กูซื้อยูรูทีนะ เออ กูซื้ออยู่อ่ะนะจ๊ะ
เอา พูดไม่ถูกอีก
กูซื้ออยู่อ่ะอุดร
ตัวละร้อยเก้าเก้าจ้ะ
เจ็ดห้าหรือเปล่า ไม่เราต้องโชว์ป้ายตรงนี้แหละจะให้ได้ว่าเรารวย
เออ ได้แล้วเราดูเราเป็นคนดูดีมีฐานะสินะ
เมื่อคืนนี้ ดูดีดูแพงดูมีสัญชาติตะโก
เออ
น ต้องเสื้อผ้าต้องเอาไปฮายุอย่างนี้เนี่ยจะได้ดูดี เมื่อคืนนี้ตายเนาะถามอะไรก็นั่งหงิกนั่งงอ
แม่น เอา
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เครียดให้น้องเครียดให้น้อง
นี่ผู้นี้ไม่เคยตายใหม่นะ ผู้ผู้
อย่านะจ๊ะ
ผู้นี้เมื่อยสำไหร่ก็บ่เคยตายใหม่เลยนะผู้นี้นะยิ้มได้
ยิ้มได้ตลอด24 ชั่วโมง
เสเอ่อเมื่อคืนนี้จนฮอดตีสี่
ได้อย่างนี้ล่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ผู้บ่เคยตายใหม่ของจริง
ก่อนใช้คนให้ผ่านไม่ได้ใช้คนให้ผ่านไม่ได้
เบิ้ง ลินดาไปเบิ้งก่อนเนอว่าลินดา ลืมอย่างบ่เนอทุกคน นี่ อย่าลืมฝากติดตามพวกเราเด้อทุกคน ตอนนี้ซ่องทุกคนกะผ่านเมื่อแล้วเนาะยังแต่ซ่องบิ๊กซีเนาะยังบ่ผ่านบิ๊กเซฟก็ขอให้เอ่อผ่านเรวายนะทุกคน ลินดาเข้ามากวดซ้อมห้องก่อนเนาะนี่ เมื่อคืนนี้ก็นอนนี่เนาะทุกคน นี่ นอนกับเอ้ยคำลากับเอ้ยป่าบูเบื้องก่อนบ่ลืมอย่างแล้ว ไป ลินดาหันเป็นคนที่ลืมก็เลยย่าลืม ต้องเซ็กทุกครั้งที่ไปใส่ในต้องตรวจสอบ อืมได้นอนเต็มอิ่มแล้วก็มีแหงเพราะว่ามือก้อนนี้ลินดักกับบ่ได้นอนมื้อนี้กะได้นอนเต็มที่แล้วก็มีความสุขมีแหง
โอ้ลิทาแล้วหนึ่ง
นะทุกคน
อ๋อแม่
ว่า
อ้าว แต่ออกแบบมีออร่ามาก
พอล่าหน้าหน้าด้านหรือหน้ามึนหน้าเลื่อม
หน้าหน้าคนมีบุญเขาเอินว่า
หน้าขาว
หน้าคนมีบุญเหรอโอโล
ออร่ามาเลย
พอล่ามาใช่ไหม
อันนี้น้องลินดาจ้า
แมน อ่ะทุกคนสบายดี
ใช้ฝนเป็นยังไงนอนเมื่อคืนนี้บอกสภาพแม่
นี่ล่าสุดท้ายตัวเอง
เลย
แม่บอกไม่ได้ฝันบอก
ทายตัวเอกจับเอกนะทุกคน
ไม่ได้ฝันไม่ได้ อ้าวไม่ได้นอนก็คำถามว่าได้ข่าวว่าแต่งงานกันแล้วผูกแขนเลยผูกแขนไอ้ผัวกับเมียเด้อจุเจ้าผัวกับเมีย โอ้ยผัวจะตีเมียอีกแล้วหนึ่งเมียก็จะมุดตำเมแบบว่ายอมผัวตลอด
เอาไป
ฮะเอาเป็นอย่างคุณเห็นเป็นนะ
เอาซื้อรถใหม่เลยแม่
เอาอัน
ซื้อรถใหม่เลยไหม
เออ
เป็นอะไร
ไม่ชอบขาดไม่ได้ก็คือซื้อรถใหม่เลย
โอ้โหเพราะว่าอย่างนี้เรารู้
เรามันดูดีมีชาติตระกูลเรามันรวย
เราดูดีดูแพงดูมีชาติตระกูล
เออ เรามันเศรษฐีเซโนไง จะให้เขาอันนั้นไม่ได้
เศษเหลือเซโนหรือเศษที่ได้มีมีมีวิธี
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ได้อยู
แหม่ แกงเล่นหนึ่งทำระนาด้เสียแล้วหนึ่งว่า
ได จะต้องไปแว่เวียงจันทน์แล้วไปแกงรถเราคืน
เออ
แม่
เร็วมาก
เข้าต่อยมันจะ
เมื่อนั้น เมื่อนั้นเราดึงออก
หลุดเลยจ้า
เออ ลืมเล่าให้ฟังไปดึงรถไอ้ฝนอะดึงปุ๊บอ้อมมากับมือคนเลยไปไว้ฝน
ไปแกงรถเป็นนางเล่นหนึ่ง ของก็เตรียมจะเลิศแล้วจะเลิศแล้ว
นี่มี
ไปไปไป ไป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 
เขาเข้าไปหาหลวงพ่อแมนบอมือนี้นะ
แม่แล้วเขาจะไปใส่ต่อ
ไปบ้านคุณย่าก่อน
ไปบ้าน
ไปบ้าน
คุณย่า
คุณย่ากินข้าวแล้วเขาไปหาหลวงพ่อ
คุณย่าก็ใช่
เพราะว่าเอา
โอ้ น่ารักมาก
ผ้ากันก็
เอา
นะลินลินดาเห็นไหม
แล้วเนาะทุกคนบ้านน่ะก็ตื่นสายได้แล้วว่า
พอตากำเริบนี่พูดไม่ถูกเลยลินดา
จังโมงวันนี้สิบสองโมงแล้วทุกคน
เออด
เอ้ยสีวยเล่นหนึ่งอ้าสวยเล่นหนึ่งไม่ยอม
หนูก็แบบอันนี้สายฝอ อันนี้สายหวาน
อ๋อ
อันนี้สายตลอดเวลาจ้ะ
ตายตลอดเวลาน้ำไม่อาบแล
อัน้นี้สายฝ
ว
เออ
อ อันนี้สายหวานอันนี้
มือนี้มือ
อ่า
สายตลอดเวลา
นี้เขาพักผ่อนเต็มที่ มือนี้น่ะหน้าตาสดใสแมน
อ๋อเต็มที่ คนไหนสดใสคะ
นี่
อ๋อ
แม่น
วันเรามาเมื่อวานนี้ตาเป็นไงคะ
เมื่อวานนี้ซ้อมหนัก ต้องเข้าใจเนาะว่าซ้อมหนัก
ซ้อมหนัก
มือนี้นะขึ้นเวทีแล้วทุกคน
ตีกันใช่ไหม
ซื้อปี้เด้
คือปีโน
อถ้าอยากเบิ่งนะเอ
เม
อมีประกาศขายปี้เลย
นคือปีละหนึ่ง
ประกาศขายปี้เด้อทุกคน
ประกาศขายปีเนาะ
แมน ซื้อปี้นำกันนี่
คนลาวก็ ติดต่อสายฝนใช่ไหม
ฮะ
อืม
ไม่อย่าง
เข้าไปอย่างต่อเข้าจะเข้าไปอย่างปะ
อ๋อ ไป ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อน
ที่บ้านคุณย่าสุภาพเพื่อที่จะได้เอาผ้าไหมไปต้อนคุณย่า
คุณย่าสุภาพ อันโลดมีผ้าใหม่เห็นผ้าใหม่แล้วก็มีอะไรนะผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า
แม่ แม่ มีผ้าขาวม้าไปต้อนอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาตั้งนะตั้งเซโน
อ่า
อันนี้ของฝากแกเสกอ่ะ
เซโน
เซโน
อันนี้ขนมข้าวเกรียบเซโน เดี๋ยวขอสิพาทุกคน
เขาเกียบ
มันหนังรถกู
มาชิมเบิ่งมาแซ่บคือ
แล้วก็ชิคกี้
คนเอามาฝากบอ
เมน
ขึ้นมาแล้วแม่
เมนเมน ธรรมดากุหลาบเขียวสู้ตาย
โอ
โอ้ยน้องคำล่า
้ยเนาะ
F นางเป็น FC ตัวยงของแม่พรด้วยนะนะ
FC ผู้ใดก็ได้
FC ตั้งแต่แบบว่ายังสาวๆ
ช่วยมาเปลี่ยนพี่กุหลาบค่ะเออพี่กุหลาบเขียวเด้
ตอนนี้ขึ้นรถจะคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เพราะว่า
เจ็ดคนขุม
คนนะทุกคนเป็นทีมเตะบาทเลยก็ได้นี่นะ
แมนบอลเลย์บอลสิ
เออวอลเลย์บอลเลย
เออบอลเลย์บอลแล้วหนึ่ง
ตา
เคิงทั้งรถทั้งหลังเข้ากับพุ่นนะปากกะไลอยู่นะ
เครื่องกระเต็มด้านหลัง
เข้ามาอันสองมื้อนี่ป่านว่ามาอาทิตย์หนึ่งเนาะป่านย้ายประเทศอ่ะซื่อๆโอ้
ก็จริง ๆ
อันนี้ไอ้ครัวเนาะ
จริง ๆตอนแรกจะไม่มาแต่แบบว่าสายผลบอกว่าจะมาหาเมียอะไรประมาณ
เออ
สดชื่นนะทุกคนมื้อนี้เมื่อคืนได้นอน
นี้ ก็เลยต้องมาว้ายมีสระว่ายน้ำด้วยนะสายฝนโดดไหม
ใส่มาเออ
เอ้า คือเลิศแท้
ไม่มีน้ำด้วย
โอ้น้ำ
ไม่มีน้ำ
เขาเขากลับไปพูด
โอ้ย
จม
เอาไป
คนเราบ่
เลย
ทางใด
เราบ่อาบสระนี่นะเรา
คำล่า
ทำละ
ต้องไปอาบสระสาวพร
เอาไปทางไหน
ตายบู
เล่นดีนะ
เขาขามเลนทางใด
ลลี่สาวพร
เอ้า
เนี่ย
หุยเขา
ไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้ยซาสะฮอนสะอาด
ติดตามมานั้นก็อยู่เด้อ
ยังบ่ได้ว้าวอย่างสำนะ
นะ
ว้าวแล้วจะว้าว
คอยว่าเจ้าสิไปอัน
ตายลินดาคือเป็นจังซีทุกคน
เอา คอยว่าว่าเจ้าสิไปอาบ
เออไว้พาดพิงข่าวสาวพรได้จังไดนี่ตายแล้ว
ไปไปไปทางนี้แล้ว
ไทย
เดี๋ยวเขาเอฟซีกระดามาเลยถ้าเบิ่งเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
ก็กลับ ก็กลับรถกลับกลับรถกลับรถ
ไม่ที่สำคัญสาวพรได้บอกรายการแฉเดิม
เจ้า
เออว่าจังซีได้
เจ้า
ไปไปซื้อ
จังไดนี่
เขาบ่ยุ่
แล้วก็กลับ
กลับ
มคอยดอก
รถเลย
รถกลับ
เขาสิยุ่
กลับ
รถกลับรถ
มเจ้านี่แหละใส่ไฟดีดี
โหลดกลับโหลด เห็นไหมมาแล้วมาอำเภอบ้านแพงครั้งแรกนะคะ
นะ
ที่มหาสารคามเจ๊ขาวก็งงงง
คันจือบ่ น่าจะกลับรถ
พี่สายฝน ถ้าว่าพี่สายฝนบอกว่ารวยบ่ต้องเชื่อดูทุกคน รวยจริงต้องมีสระว่ายน้ำ
อ้ายแรงมาก พูดอย่างนี้ฉันจะไปทุบรถทิพย์เลยนะ
คือน้องพร
คือน้องพรได้บอกรายการแฉนะเจ้า
เนี่ย เออ
โอ้
นางโทรมาตั้งแต่เช้าและหนึ่ง
บอก
น้องพรสิไปหา
นางบอกว่าจะไปกรุงเทพวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละและจะออกรายการช่องวัง
เออวิธี วิธีดาราเซเลบเนาะเออ
ดาราเซเลบเบอร์หนึ่งของประเทศลาวใช่ไหม
เออ เอาสิเจ๊ข่าวก็ยังบ่สู้เนาะ
ทางซ่องอย่างก็
อุ้ยยอมนางนะ
อ้ายอ
แบบว่านางสร้างตำนานได้แบบว่านะ ให้คนอึ้งทุกอัน
อืม
เออ อึ้ง
น้องคำลาก็ไม่ยอมนะคะ
อึ้งหนักมาก เออ
เป็นปรากฏการณ์ใหม่เพราะว่าคำลาสุดสวยตรงนี้เป็ดน้อยเป็ดน้อยยังเกาะ
เออ
กีบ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 
กาบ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 
ทำไม อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์กัน
วันนี้ตอนนี้เราก็กำลังจะไปอ่านบ้านแพงไปหาคุณย่า
เป็ดน้อยยังก็ว่าไม่
เป็ด
เนาะ
ว่าไม่
น้อยสายยานี่ผู้ใดเป็นคนตั้งให้
ซี
FC มันบอกเออ
คัดใจ FC บ่ได้ได้เพิ่นให้ซื้อหยังก็ได้ซื้อได้
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อคำลาเป็ดน้อย อันนี้มัน
กาบกาบกาบ
เฮาเด้
ครับ
ลินดาเฮาคำ
คำบู
บอกคำด่า
คำบูกับคำด่า
คำด่าแล้วอันนี้คำบู
อันนี้คำบูคำบูเด้อด้านหลังคำบู
อันนี้ก็คือคำบูเนาะ
ตัวนี้คำขาวคำ
คำบูอันนี้คำผล
อันนี้เป็นเป็นซื้อเบิร์ดแล้วพากันเป็นซื้อเบิร์ด
ขาว
เป็นคำแล้วเนาะจึงมี
แล้วคำบูคำดา
เป็น
คำ
ราคา
คำด่า
บูคำดาคำฝน
คำผล
คำหมูดคำหน้าคำลี่คำโม
นะ
อืม
มีแต่คำทาง
มีแต่
มีแต่
นั้น
คำหมดเลย
คำ
วันนี้เรานอนกับประมาณ
คำเมื่อคืนนะ
โอ้
ไก่ตึกเนาะทุกคน
พากันแบบว่านะ
ไปตาที่ติดยันออกออกรถมาเสียงหัว
รถเจ๊ขาว
เสียง
เพื่อนนะ
นี่เดินทางมาจากลาวก็ผมมา
หัว ข้าเจ้า FC บอกว่าให้ประบูหัวให้ฟังแน่ว่าสัตว์เดี๋ยวมื้อแรงเขาเขาเขากับเจ๊ขาวเนาะสิหัวแข่งกัน
หัวหรือบ้าคะ
เดี๋ยวแม่
ใช่
เอา
หนูบอก
หัวหรือหัวหรือบ้าแข่งกัน
ไว้แรงอีก
แรง
บูลลี่ใส่บอดบูลลี่เพื่อน
แล้ว สายฝนบูลลี่คน
เดี๋ยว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 
อ่
อื่น
เดี๋ยว
าทำไมพี่สาย
เลย
ได้แล้วปะ
ฝนเป็น
สายฝนไม่ใช่คนด
ถ้าบอกทางคือคิดว่านี่หามันเป็นคน
ี
เอา
ขอนแก่นวะนี่
เออ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
บอสเราเลี้ยวกลับ
เอา
หนึ่งเจ้าที่หลงทางอะ
มาแล้วได้
เอาเทิร์นละได
เออ
กูก็กูก็มา
ไปขอนแก่นไม่ได้นะหนู
แต่คน
เลย
มันเป็นคนแก่นมาจากไหนฮะ
อ้าว
แม่เบิ่งกูก็แมปแม่
กูก็
สายตาลังเบิ้งแม่
อืม
เอา
สวัสดี
บ้านแพงถูกแล้วถูกแล้วจำได้แล้วจำ
อ๋อโอเค
ถึกอยู
ได้แล้ว
่
เดี๋ยวเราไปอ่าหาคุณย่าแล้วเราก็จะไปอ่าหาหลวงพ่อนะทุกคนเพราะว่าเขาเอาของฝากมาหลายหลาย
วาวยังกับว่าบาปนะทุกคน
เจ๊ขาวก็มาครั้งแรกที่จะไปหาหลวงพ่อ
โอ้ยมื้อนี้หน้าโซหน้าใสนะทุกคนได้นอน
หลวงพ่อเพิ่นก็ให้ไปนอนอยู่วัดเราไม่ได้ไปหาเพิ่นนะทุกคนเพราะว่ามันดึก
อันนี้
ข่าวดำ
แล้วเนาะ
น่าใสคือกัน
มากนอนไม่อิ่มเมื่อคืน
มีความสุขนะทุกคนได้นอนแล้ว
เกรงใจหลวงพ่อสิไปขึ้นเป็นคืนนี้ก็ได้
ยิ้มได้ยิ้มมา
เดี๋ยวกระตื่น
โอ้ไอฝนนะทุกคน
ทุกคนดูสิ
เมื่อคืนนี้แบตเมิดไอฝน
แบบสภาพ
เรียวเรียว
เดี๋ยวใส่หมด
ของ
เรียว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 เอาเลย
เดี๋ยว รถไหน
เข้าไปนอน
เรียว
ใช่อันนี้บ้านแพงเลยได้
ในรถเลย นี่ผู้นี้ไม่เคยตายใหม่
ระวังกายได้เจ๊ขาว
บนใดบนใด
กายมาได้นะจ๊ะ
มาเลยจ้ะสิบใหม่ก็
ผู้
บนใด
ทำได้
ผู้นี้ตีซี่กะยังอันเอเอเนจี
ป้ายใด ป้ายใด
ไปหน้า
ไป
อันลอย
ไปหน้า
ไปแล้ว
อยู่
ไปถึงแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วไปเลยจ้ะ
ไหนป้าย
อืม
อันนี้คือวัดนะ
หลับ
นี่นี่ไป
คะ
ใช่แล้วเลี้ยวซ้ายจ้ะ
อ๋อป้ายตัวนี้ บ้านแพงนี่นะประตูโขงสิบสี่นี่นะ
หมู่สิบสี่
อ๋อหมู่สิบสี่มาแล้ว
เออแมนแล้วเนี่ยแมนแล้วจ้า ทางนี้จะสวนจื้อดีเนาะ
อัลโหล ดปังปริเยน number one ครั้งแรกของเจ๊ขาวจะให้ดูถนนด้วยเด้อ
นี่ นี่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  ด้วยเออ เจ๊ขาวมายามบ้านเนาะเจ๊ขาวมายามบ้านตัวเองเนาะ
เอา ใช่บ้านสาม
เออบ้านีสาม
บ้านสามีและหนึ่ง
ี มายามบ้านสามีเด้
อ่ะอย่างก่อนอันคุณนายผู้ที่สี่
ว่า
เออ
คุณนายที่สี่
สี่สื่อไปเลยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลยอันนี้
ปะบูปะบูได้ได้ผู้บ่าวอยู่ไหมวันนี้
นึกว่ามีคุณนายสี่คนที่ไหนมีคุณนายห้าคนเนาะ
อุ้ยไม่เป็นไรเขาเขากินทั้งวง
เออตายแล้ว
เขาเน้นกินทั้งวง
เออเขากินหมาได้เหรอเนี่ย
อ้าเจฝนพูดให้ตัวเองด้วย
ปะบูอย่าลืมนะเขาไม่ชอบกินหมาจ้า
โอ้ย ปะปูนิ่งๆแต่เชือดแรงเนาะ
อ่า
อืมอ้าวไอ้ฝนเป็นหมา
เออโอ้ยอีกแล้ว
ใช่ ปะบูอะไรกูพูด
เอา
อันนี้ตกอีกเลย
ใช่อีบูเนาะ
ไปทางไหนสื่อเลยบะ
อ้า
ซื้อเลย
ไอ้ฝนจะคือว้าว
สื่อเลย
บอตกอีกแล้ว
ตัวเอง
ตกไก่เมื่อกี้นี้
ตรงไปเลย
ตรงไปเลย
ลงไปเลยแล้วก็ลงหนองไปเลยจ้า
อ่าเราเข้าเมืองตาหลิวเราต้องหลิวตาตามนะเขาเราเข้าสื่อเลยเราเข้าบ
ก้อนสิซื้อไปเลยก็จอดให้เขาก็เด้อเขายันตกหนองบ้านแพงกันนะ
ู
อ้อมีหนองไหนทางหน้าน่ะ
พี่น้องสบาย
นี่หนองนะจ๊ะ
แม่น
สื่อไปเลยแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวา
เป็นบึงเนาะเป็นหนอง เป็นวังทุกคน มื้อนี้เราก็จะมากินข้าวกับ
ทรงผมคำลาได้แรงบันดาลใจมาจาก
สื่อไปเลย
คุณย่า
สะพรนะ
แล้วก็เลี้ยวขวาอ้ายน้องสาย
สุภาพนะทุกคน
เดี๋ยวบูลลี่อีกแล้วบูลลี่อีก
ใหญ่เลยเจ้า
เอา
แล้ว
ก็แบบเออเด้
ดูสภาพเป็ดน้อยนะคะเป็ดน้อยตกน้ำ
บ่หยอดเธอเนาะ
อ๋อ
สภาพ
จังแม่นมี
หมอหยอกตาลอด
ตัวใดตัวใด
เออ
ได้
จัง
อันนี้บ้าน
หรอแม่
แม่นพากันหัวเราะ
คุณย่าเหรอคะ
อ้อนแล้ว
มีความสุขเนาะไผกันเนาะ
อัลโล ดที่เห็นวันนั้นที่มี
ห้าวันจอด
FC
ทำบิ๊กเป็นจะ
แซวมาก
ไปถ่ายรูปตรงนี้
ไหนคำบิ๊กเนี่ย
แม่
ใช่ไหมมาถึง
มีความเออ
นอนหรือยังช่วงง่วงนอนหรือยัง
แล้วทุกคน
จอด
บอกให้เขาไปติดตามซองคำบิงให้ผ่านเด้
แล้วเราก็จะไปหา
เออติดตาม
คำบิงเอาลงคลิป
ไปหา
ความคำบิ๊กเลยเด้อทุกคน
แล้ว
คุณย่าสุภาพ
เด้อ
ถึงบ้านแพงแล้วนะทุก
คุณย่าสุภาพอยู่ไหม
เออ
คนเนอ
เนาะมาถึงแล้วเด้อเดี๋ยวพาไปดูพาไป
บิ๊กซิปเป็นภาษาไทยเด้อทุกคนเด้อกำลังเอ็ดคลิปเนาะ
ไปทุกคนฮอดแล้วเนาะ
ดูว่าคุณย่าสุภาพอยู่บ้านไหม
ว้ายได้หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้วค่ะลงเลย จะลงดีๆหรือจะให้กระตุกลงคะ
นี่ ฮอดแล้วบ้าน
แต่ละคนออก
คุณย่าสุภาพ
ลง ดีๆจ้า
นี
ต้องเราต้องแบบว่าเราเป็นก็สตา
่ ป้าสาวน้อยนี
มาแล้วสองสาม่มาแล้วหนึ่ง
เอานะทุกคน
เออ
ไป และลินดาก็จะขอไป
ดาวประจำ
หาอย่างแต่งกินก่อนเนาะทุกคน มาฮอดมาถึงแล้ว ลินดาก็ไปอัน ไปเบิ่งก่อนว่ามีอย่างให้ลินดาช่วยบ่เนาะลินดาก็จะไปช่วยเวียกเพิ่นก่อนเด้อและสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ไผเบิ่งไกลอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวแด่เด้อทุกคนมื้อนี้ได้ซื้อไม้แล้วจากลินกิว แต่ว่าขอเป็นลินกิวต่อนะทุกคนเพราะว่า EP ต่อไป ลินดาก็จะได้เป็นลินกิวเนาะมื้อนี้มาเป็นคำด่าก่อนนะทุกคนนี่ อ่า ฝากทุกคนติดตามเฮาได้เด้อลินดาสาวลาวนะทุกคนแล้วก็เอ้ยป่าบูสาวลาวสายฝนทองประเสริฐแล้วก็บิ๊กซี
บิ๊กเซฟอ่า
เออเอ้ามาอันขอให้พี่น้องติดตามอันเพิ่นผ่านได้นะทุกคน
สบายดีชื่อบิ๊กเซฟเด้ออ่ามีช่อง YouTube ว่า Big Save กำลังเฮ็ด YouTube ใหม่อยู่เนาะฝากทุกคนเข้าไปติดตามบิ๊กนะเด้อทุกคน
สิผ่านแล้วบ่ผู้ติดตามผ่านแล้ว
ผู้ติดตามผ่านแล้วแต่ว่าอันชั่วโมงยังบ่ทันผ่านเนาะช่วงนี้ก็ตั้งใจเฮ็ด
เออ
YouTube ได้เปลี่ยนเบื้องหลังนะทุกคนอ่า
นี่ทุกคน อันนี้คือหุ่น เพื่อนบอกว่าเป็นหุ่นเป็นพระเอกเนาะ อันนี้คือหุ่นเป็นพระเอก
คุณเป็นพระเอกหมอลำเพิ่นบอกว่า
เออ เพื่อนมาอยากได้แหงเนาะคันมาร้องเพลงม่วนกับเปลี่ยนเด้อนี่อันไปน้ำเฮากะ เป็นผู้ทายเบื้องหลังและมีแต่เพื่อนเนาะที่ยังบ่ผ่านเนาะฝากติดตามเพื่อนได้เนาะเพราะว่าอีกตน เออ
เขาผ่านหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่บิ๊กโบผ่านก็คือ
เออ บิ๊กยังบ่ผ่านเนาะ ฝากอ่าช่วยได้เพราะว่าบิ๊กก็จะเป็นคนที่จับกล้องให้ทุกคนเลยนี่นะ เป็นคนที่จับกล้องให้พวกเฮาเนาะช่วยช่วยเฮาอยู่เบื้องหลัง
แม่น บาง บางทีจับกล้องสามคนพอ
แล้วก็ติด แม่มติดตามเจ๊ขาวเนาะเจ๊ขาว เอ้ยปาบูลินดา ไอใส่ฝนเนาะแล้วก็ซ่องทีมงานเพชรลำเพลินทุกคนเด้ออันสำหรับคลิปนี้ลินดาขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย.